เอาล่ะครับ วันนี้เราจะมาหัดเล่น Minecraft กับลุงยามกันนะครับ เราจะมาดูว่า Minecraft ที่เขาเล่นกันน่ะ มันจะเล่นง่ายหรือว่าเล่นยากกันแค่ไหน ก็มาลองดูกันเลยนะ เพราะว่าลุงก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน เฮ้ยเจ็บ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 มัวจะโม้ตกเขาซะงั้น ก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันก็เลยมาหัดเล่นดู เฮ้ย พื้นที่ตรงนี้สวยว่ะ ตรงไหนดี เฮ้ย ตรงนู้นมีหมู่บ้าน ตรงนู้นมีหมู่บ้าน ก็ Minecraft ที่ลุงเล่นเป็น Minecraft เวอร์ชัน 1.18.2 นะครับ พอดีเห็นน้องๆเล่นกันเยอะ เฮ้ย มีม้าด้วยตรงนั้น พอดีเห็นน้องๆเล่นกันเยอะก็เลยแบบ เฮ้ย เกมนี้มัน น่าหนุกว่ะ แบบจะสร้างอะไรก็แบบสามารถสร้างได้ตามจินตนาการของเราอะนะ ก็เลยแบบ เฮ้ย ดีว่ะ work ว่ะ จะสร้างอะไรก็สร้างได้ ก็เลยแบบอยากเล่นไง เดี๋ยวต้องทำอะไรนะ แรกๆเขาตัดไม้ใช่ไหม ไปหาต้นไม้แป๊บนึง หาต้นไม้แป๊บนึง เฮ้ย ต้นไม้มันอยู่ไกลจังวะ มันอยู่ไกลจุดเกิดจังวะ เมื่อกี้พี่เกิดตรงไหนแถวบ้าน เฮ้ย เอาตัดตรงนั้นได้กัน เมื่อกี้เกิดแถวๆเนี้ย เขาบอกว่าเวลาสร้างบ้านต้องสร้างแบบใกล้ๆจุดเกิด เพราะว่าถ้าเกิดตายมันจะแบบ จะได้กลับไปเกิดที่เดิมอะที่เริ่มที่เราเริ่มต้นแบบจุดเกิดอะ ทางนี้ไปได้ไหม ก็ไปได้เลย โอ้โห เริ่มเกมได้2 ชั่วโมงแล้ว ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย ตัดไม้แป๊บหนึ่งครับ ตัดยากอยู่นะ ไม่มีขวัญนะ ต้นเกมขวัญไม่มี ที่จริงลุงก็เคยเล่นแล้วนะ แบบในมือถืออะแต่ว่า ในคอมลุงก็เล่นไม่ค่อยเก่งอะ ในมือถือก็เล่นมา สักพักหนึ่งแล้วแหละ แต่ก็ ไม่ถือว่าเก่ง ก็เลยแบบมาลองเล่นในคอมดู แต่ก็เล่นยากอยู่นะ ไม้ ทำอะไรก่อนต้นเกมกล่องคราฟใช่ไหม เอากล่องคราฟมา แล้วก็ วางกล่องคราฟลง กดเข้าหนังสือเลยแล้วกัน เอ้า ปีเตอร์ไม่ได้หรอ เอ้า ขาดไม้หรอ ตัดไม้อีกแล้วกัน ไม้ไม่พอ ใช้ไม้เยอะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย แตกยากชะมัดเลย เอา เฮ้ย แถวนี้มีถ้ำเฮ้ยหินเฮ้ยฐานนี่ไม่ใช่หินโอ้โหโอ้โหโอ้โหถ้ำใหญ่ถ้ำใหญ่ ถ้ำใหญ่มีฐานด้วยมีฐานด้วยเอายังไงวะ เอาไงวะเนี่ย เอาแล้วจะเอายังไง เอาดินแล้วกันเอาดินไป ต่อบล็อกวางเอาแล้วกัน เราต้องมีฐานเราถึงจะรอด เอ้ยแต่ก็อยากได้เหล็กอยู่นะเฮ้ยแต่เอาถ่านก่อนดีกว่าจะได้มีไฟ จะได้เป็นคนที่มีไฟอ่ะ เฮ้ย แล้วลงไงวะเนี่ยโอ้ยไม่เอาแล้วลงยากวะลงไม่เป็นเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวกล่องครับกล่องครับ วางเดี๋ยว วางกล่องครับข้างบนก่อนวางกล่องครับข้างบนก่อนแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นใจเย็น ค่อยเป็นค่อยไป เราจะทำ อะไรวะเมื่อกี้เรา ที่ขุด เดี๋ยวหาหินก่อนหาหินก่อน เมื่อกี้เจอหินอยู่ข้างล่าง หินตรงนั้นก็มีนะแต่ไม่เอาแต่จะเอาตรงนี้ ขุดหินแป๊บหนึ่ง เราต้องหาที่ขุดหินก่อน ขุดช้าเนาะ ก็ที่ขุดไม้อะนะ แต่ก็ยังดีดีกว่าใช้มือแล้วกัน <laughs> เมื่อกี้ลุงว่าจะเอาถ่านใช่ไหม เปลี่ยนใจแล้วไม่เอาละเฮ้ยเมื่อกี้อะไรนึกว่าเหล็ก ถ้าเกิดลงไปน่าจะรอดไหมเนี่ยคงไม่รอดอะไม่ลงละ กลัวตายไม่ใช่อะไรหรอก เฮ้ยเดี๋ยวต้องหาแกะก่อนดีกว่า เราไปสังหารแกะเอา ที่นอนกันดีกว่า อีเตอร์หนึ่ง แล้วก็ขวานอันหนึ่ง เดี๋ยว สังหารแกะก่อนเลยแล้วกัน ตายไปซะ เอาสัก3ตัว เอามาทำ เฮ้ยมีลูกด้วยอ่ะสงสารลูกโอ้ยเป็นเด็กกำพร้าเลยโอ้ เป็นเด็กกำพร้าเลยไม่มีแม่เลยเมื่อกี้ แม่ตาย อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งเอาสวย แล้วก็ทำไมไม้มันหายากจังวะเนี่ย หมู่บ้านอยู่ตรงนั้นไปตัดไม้เราต่อ ไปตัดไม้เราต่อแล้วกัน เฮ้ยเอากล่องครับไปด้วยดีกว่า โอ้ต้นไม้หายากเนาะแถวนี้เนาะ หายากเนาะต้นไม้เนาะ เก็บข้าวหาเมล็ดข้าวไว้ก่อนเลยแล้วกัน แต่ที่แน่เราก็ต้องเอาไม้อะ เพราะว่าต้องทำที่นอนอะ ไม่งั้นเราไม่รอดแน่ หมด มีไหมนู่นต้นหนึ่งอีกอยู่บนเขาอ่ะอุ้ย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 ได้ทานได้ทานได้ทาน ทาน วัวด้วย สังหารวัวเลยแล้วกันสังหารวัวแล้วกันโอ้โหลุงโหดร้ายเขาบอกว่าลุงโหดร้ายลุงโหดร้ายเนี่ยลุง โอ้โหไล่ฟันวัววิ่งไปไหนจะวิ่งไปไหน จะวิ่งไปไหน นักฆ่ามาอย่างนี้ซะเอง จะปล่อยให้รอดไม่ได้ <coughs> เฮ้ยสบายแล้วเรา หวังว่าคืนนี้เราคงมีแบบแสงสว่างแล้วนะ เพราะว่าเราได้ถ่านอะ เอาขุดหินเพิ่มไปด้วยสักหน่อยแล้วกัน เจ้าหมู คืนนี้เราคงแบบไม่ต้องแบบ อยู่ในถ้ำแล้วมั้ง เห็นเขาอยู่ในถ้ำกันขุดรูอยู่กันกลางคืนเพราะว่า ลุงได้แกะมาแล้วอะลุงได้แกะมาแล้วอะขอหมูขอหมูแล้วกัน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  ไอ้หมู หมูเอาไอ้หมู ไปไหนโอ้โห ทำไมมันเดินช้าอย่างวะเนี่ย โอ้ยเนื้อหมด เนื้อหมดโอ้ดูเดินโอ้ โอ้ โอ้ จะรอดไปเนี่ย ดูเดิน โอ้ยดูเดิน ก็ดูดิครับผมเดินตอนไหนมันจะถึงเนี่ยตรงนั้นมีหมู่บ้านเดี๋ยวลุงคงสร้างบ้านแถวๆนี้แหละเพราะว่า สร้างใกล้ๆหมู่บ้านเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีอะ เวลามีผีแล้วก็วิ่งเข้าหมู่บ้าน <laughs> ใช่ไหม เวลามีผีแล้วก็วิ่งเข้าหมู่บ้าน งั้น โอ้ยมันเดินช้าว่ะ กดวิ่งเร็วได้ไหมเนี่ย ดอกไม้ดอกหนึ่งไว้ทำที่นอน สวยๆ เอาตรงนี้แหละโอ้โหตรงนู้นสวยมาก ไม่น่าคนเขาเล่นกันเยอะอ๋อเดี๋ยววางกล่องคราฟก่อน วางกล่องคราฟแล้วก็ คราฟไม้ ที่นอน เอาที่นอนมาหนึ่ง ไม่ใช่ดิ แต่ที่นอนแล้ว ครับสี่ดอกไม้ วางที่นอน นี่ เราได้ที่นอนมาแล้วคืนนี้เราก็รอดแบบสบายสบาย เดี๋ยวเตาเผา ไม่ใช่ดิ เราต้องเข้ากล่องคราฟ เอาเตาเผามาหนึ่ง เอาวางเตาเผาเผาเนื้อก่อน ไม่มี ห้าอันพอที่เราไว้ทำไฟ ทำไฟ ทำไฟแป๊บหนึ่ง ไม่มีเนื้อนะ กินเนื้อแป๊บหนึ่งมันเดินช้า แม่อิจฉาจังตรงนู้นมีหมู่บ้าน โอ้ ปักไว้รอบๆเดี๋ยวผีมา นี่ นี่ นี่โอ้ปักทีสองอันเลย เปลืองจะมายาก อยู่เงี้ยเหรอเดี๋ยวเราก็ต้องนอนอ่ะเราไม่ได้อยู่เงี้ยเราจะ เอาหาเมล็ดข้าวก่อนเดี๋ยวเราต้องปลูกแบบ อาหารปลูกข้าวไว้กินอ่ะ จะได้ไม่ต้องแบบ เดินเฉื่อยอย่างเงี้ยจะได้วิ่งแบบทั้งเกมอ่ะ เราต้องหาข้าว เราต้องทำแปลงข้าวก่อนเราต้องทำแบบ เสบียงก่อนไม่งั้นเราจะไม่มีแรงทำงาน หาเมล็ดข้าวแป๊บนึง เมล็ดข้าวเนาะเมล็ดข้าวเนาะ โอ้โห โอ้โหมันเกลือจัง โอ้ทุบไป30-40 ต้นเจอแค่เมล็ดเดียวเมื่อกี้ อยู่ไหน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  เดี๋ยวต่อไปเราจะทำแปลงข้าวกัน ไม่ได้ดิทำแปลงเอ้ยผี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  ไม่ได้ดิทำแปลงข้าวไม่ได้ดิเราไม่มี คู ใช่ไหม เฮ้ยเขาเรียกถังเราไม่มีถัง เราทำนาข้าวไม่ได้เราไม่มีถังนะครับ นอนเลยแล้วกัน สว่าง เดี๋ยว คืนนี้เราจะไปล่า แร่เหล็กกันไหม น่าจะเป็นแร่เหล็ก แต่เราต้องแบบเอาอาหารไปเยอะๆเราจะไปในสภาพนี้ไม่ได้ เดี๋ยวขอกล่องคราฟก่อน ไม่ใช่กล่องคราฟดิ ขอกล่องเก็บของก่อน วางตรงนี้แล้วกัน เอาอีกอันได้ไหม เอาอีกอันได้ไหม เอ้า มันใช่กล่องเก็บกล่องที่ไหนเราบล็อกดิน เฮ้ยผมละท้อ เฮ้ยเรามีอาหารแล้วเรารอดแล้วเรามีอาหารแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาแร่เหล็กกันเพื่อที่จะมาทำถัง เอามาทำแปลงผักเอามาตักน้ำทำแปลงผักกัน แปลงผักแปลงข้าวอ่ะเพราะว่า เราไม่มีอาหารนะเราต้องแบบ หาอาหารที่มันยั่งยืนอ่ะที่มันแบบกินได้ตลอดอ่ะ ถ้าเกิดเราไม่หาอาหารเราก็จะไม่มีแรงเดินอ่ะ เดินเฉยกับโซโล เดี๋ยวเรา หาข้าวรอเนื้อสุกก่อน เราจะลงไปหาแร่เหล็กกัน ข้าว ได้เยอะยังโอ้44ยังไม่พออ่ะ ตั้ง60ดิ โอ้โห หญ้าแถวนี้เยอะ ในหญ้ามันมีเม็ดข้าวได้ไง อันนี้ลุงก็งงอยู่นะ ไม่รู้ว่ามีได้ไง อย่างเงี้ยแหละไหมครับเป็นเกมที่สุดยอดเขาบอก แต่ก็ดีนะ ลุงว่ามันแบบเกมนี้มันเป็นเกมที่แบบโอ้โห สร้างสรรค์แบบตามที่ ถ้ำ สร้างสรรค์แบบตามจินตนาการของเราอะ ไม่น่าเขาถึงชอบเล่นกันแบบเราจะสร้างอะไรก็ได้อะ ในโลกใบนี้ วิถ้ำไม่มีอะไร ไม่มีอะไรอ่ะก็มันไม่มีอะไรอ่ะ มันจะแร่ทองแดงไม่รู้จะเอาไปทำไม ใช้อะไรไม่ได้อ่ะอยากได้แร่เหล็กอ่ะอยากได้แร่เหล็ก อยากได้แร่เหล็กไม่ใช่แร่ทองแดง มาอาหารเราพร้อมแล้ว อาหารเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปลงเหมืองกันนะครับเพื่อที่จะหาแร่เหล็ก แต่ก่อนอื่นก็ ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยแบบ เจอกันใหม่ใน EP หน้า EP ที่2นะครับ EP หน้าเราจะมาแบบหาทำสวนกันแล้วก็ลงเหมือง ส่วน EP นี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ